นั่งอยู่ในร่มจะไปหันตรงแดดโอ้
ห้ามผวนนะ
อาโหตั้ม
ห้ามผวนนะ
อะไรโหนตั้ม
เจ้ากลับบ้านเมื่อไหร่เนี่ย เจ้าทำอะไรอยู่
ข้ากลับมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ครับครับ อาโหนตั้ม
ว่ายังไงอาเคียก
เจ้าทำอะไรอ่ะ เอาไหมครับโต๊ะผากเป็นพระเอกครับสิผากเป็นคนไล่
เออเอา
คนหลายปกติคนหลายนี่สิรอกับพระเอกเด้เด้
อ่า
แมน
อ่
เออ
ฟังเสียงไล่ด้วยบัดนี้
า
เออ
อย่าไทยหนาเด้อฟังเสียงเด้อบัดนี้เด้อ
<laughs> พระบ่ทันแล้วจ้าบ่ทันแล้ว
หันไปหาเจ้าเลย
อาโหนตั้ม เจ้ากลับบ้านเมื่อไหร่อ่ะ
ข้าเพิ่งมาถึงอาเคียกเอ้ย
ฮะ แล้วเมื่อไหร่เจ้าจะมาหน้างานเนี่ย
ข้าควรจะกลับถึงค่ำหน่อยนะเพราะว่าข้าจะมาวางแผนงานนะอาเคียก
ว่าเป็นงานอะไร
คนอะไรว่าชื่อเขียก
เขีย
เขียกไม่ใช่เขียกธรรมดาเสือกเขียกซวยอีก
คนอะไรชื่อโหนตั้ม <laughs> หวนหน่อยสิหวนให้ข้าฟังหน่อย
<laughs> หนำซ้ำยังมาแต่ง ชื่อให้ข้าอีกเป็นอาโหนอีก
โอ้ อาโหน
ไม่ใช่โหนธรรมดาเสือกโหนตั้มอีก
เจ้ารู้ไหม ว่าถ้าเจ้า ว่าถ้าเจ้ามาค่ำนักน่ะเจ้าจะไม่มีทางเข้านะรู้ไหม
ไม่เป็นไรหรอกรถข้ามันสมบุกสมบันอาโหนเอ้ย
เออโหนไปนะ
อ่ะ
งั้นเจ้าต้องวิ่ง
อาเขียก
โอ้อาเคียก
อาเขียด
ห้วยมันนะ
ลงซื้อเจ้าของแล้ว
ลงซื้อ
เอาโหนตั้ม เจ้าต้องวิ่งเลาะห้วยมานะแล้วก็เข้าป่าเข้าดงมาทางนี้หลังเวทีได้เลย
ว่ายังไง
เราะเอานะ
เหรอ
ถ้าเจ้ามาดึกอ่ะ
เราะเอานะ
ใช่แล้ว
เออ
ไม่มันไกล
ไม่ไกล
มันไกล
ไม่ไกลถ้าส่ง location ให้เจ้าแล้วไง เจ้าไม่ได้ดูเหรอ
ข้าไม่ได้ดูหรอก
เจ้าดูก่อนเปิดดูก่อนจับเวลาดูซิว่าเจ้าจะมาถึงกี่โมง
ก็มันไม่ไกลเท่าไหร่หรอกนะข้าขนของลงแล้วข้าจะรีบไปนะอาเคียก
ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอกเดี๋ยวเจ้าก็ไปนอนบ้านรับรองข้ารู้เจ้าดี เดี๋ยวเจ้าก็หนีไปนอนบ้านรับรอง
อาเคียกโซย
หายไปเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงอีก ข้ารู้เจ้านะ
<laughs>
นอน
เอาให้เวลาเจ้าแล้วกัน
อาเคียกโซย
อาเขียดสวย
เอาหัวตั้ม
ก็สิว่าหัวดอกพี่น้อง
จะพูดภาษา
เกียกสวยเพื่อว่าหยังหัวพี่น้องเอ้ย
เออ
เกียกสวยเพื่อว่าก้อยเสียก หัวตับเพื่อว่าหำตรง
โอ้
โหนตั้มกระหำต้นบ่
เออ
โอ้
เจ้าโทรไปหา
โอ้ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ
เจ้าโทรไปหาเจ๊หงหรือยัง
เจ๊หงยังไม่มาเจ๊หงไปทำงานอยู่
เหรอ
ใช่แล้ว
เจ้ารู้จักไหมเจ๊หงอ่ะ
เจ๊หง เจ๊หงแปลหวนแปลว่าอะไร
หงเลย
หงตีอ่ะ
โอ้ เจ๊หงตีเหรอ
เออรู้จักไหม สนิทกันไหมกับเจ๊หง
จ้า ไม่เจ้ารีบมาคุยพล็อตหนังให้ข้าหน่อยเนี่ย เร็ว ข้าอยู่คนเดียวข้าเหงานะรู้ไหม
เหรอ
โอ้ยคือสิคือฮอดกับหลายเทาะแป๊บเดียวนึงอะ
ใช่แล้ว
เจ้าเหงาเจ้าก็นอนเกาคางเล่นสิ
งึดหลายเทาะ
โอ้ข้าจะนอนเกาคางเขาเล่นได้ยังไง เจ้ารีบมาให้ไวเลยรู้ไหม อย่ามัวโอ้เอ้ลังเลใจ
ขออีก4 นาทีแค่นั้นแหละโอ้จะฟ้าวหลาย
แล้วเอาหมกไปไหนเอาหมกอ่ะ
อาหมกอะไรอ่ะ
หมกมัมอ่ะไปไหน
อาหมกมัมมัมหมกอ้วนอ้วนยังไงอาหมกมัม โอ้
เอ้าก็เรียกตรงๆไปเลยหมกมัมไปไหนหมกมัม
หมกมัมไปทำงานถ่ายคลิปให้บอสอยู่
เหรอ อ๋อนั่นแหละหมกมัม
ยังไม่เข้าหน้างานเลยเนี่ย
มาหาเจ้
มา
น้องมาหาเจ้
เออ
หมกคำหมกมัมหรือมาหาเด้อพี่น้อง
โอ้ยคือ เอิ้นชื่อให้เหรอ ตา ตาฮักแท้
ข้า
เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันตอนนี้ท่านดรธนภัทรโทรมา
โอเค
รับสาย
รับ
เพิ่นได้มาไล่มาเด้อพี่น้องพอคำมวลได้มาไล่มาจ้า มาไล่น้องฮักว่าซานพี่น้อง น้องฮัก อันนี้ก็น้องฮักเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คู่กันจังซี่ อันนี้ก็อีกเจ้าหนึ่งเตี่ยคือบ่มีซื้อบุเนี่ยพี่น้อง
คือสิแม่นน้องนั่นก็เลยเนาะ
จ้า เนี่ย
ของลูกตาลจ้ะ
เนี่ยจ้าโอ้ยเพิ่นได้มาไล่มาฝากลูกสาวฝากเมียเพิ่น
ตาลูกตาล
ฝากลูกสาวฝากเมียเพิ่นเนาะพี่น้องโอ้ยสวยงามตามท้องเรื่องอีหลีพี่น้องเอ้ยพุทธะ
คิดว่า เราถามว่าลูกตาลเลิกงานเลิกเรียนหรือยัง
มาจ้า
ขอบคุณมาลัยจากทุกๆท่านด้วยจ้ะที่มอบให้กับพี่คำมอดจ้ะแล้วเอามาฝาก ลูกสาวเราด้วยพี่น้องจ้า
มาฝากน้องเต้าตัน
ตาลูกตาลจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะที่เมตตา ตาลูกตาลก็ได้กินขนมแล้ว
เออได้กินขนมละ
ได้กินขนมแล้วจ้ะ
ได้กินข้าวได้กินแล้วกินเนาะอยากอย่างนี้
ก็
ลากะที
จ้ะ
ซื้อเนื้ออยู่เนื้อกินละสู้กันกินละพี่น้องเอ้ย
ก็ได้ความรักความเมตตาจากพี่น้องสุผู้สุคนนี่แหละจ้า
ความอนุเคราะห์เนาะ
ขอบพระคุณหลายๆ จ้าได้ความอนุเคราะห์จากทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อ
ความอนุเคราะห์อีหลาบ่มาอันยายหนุ่ยหัวล้านกับน้องเตยเลยขออนุญาตมาห้อยไว้นี่ก็เด้อพี่น้องอีหลาบ่ได้อีหลาบ่ทันเลิกโรงเรียนจ้า ตาตันบ่ทันได้เลิกโรงเรียนได้อจ้าเด้อขออนุญาตห้อยไว้ดอกกะ
ป้าตาล
กล่าวขอบคุณเนาะ
จ้า ขอบคุณทุกๆท่านเด้อจ้าที่มอบทุกสิ่งทุกอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้พี่คำมอดจ้าแล้วก็เอามาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วจ้า ให้เห็น
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว
จ้า ฮอดแล้วค่ะ สวยงามเนาะ
สวยงามจ้า
ตอนนี้ใบเขียวอยู่เด้อพี่น้องเด้อบ่ทันได้สุก
<laughs> บ่ทันได้สุกจ้า
จ้าบ่ทันได้สุกพี่น้องจ้าบ่ทันได้สุก เดี๋ยว
กำลังเป็นสาวสักหน่อยอยู่ตินะ
กำลังเป็น
เออเด็กน้อย
เด็กน้อยพาได้สุกพี่น้องจ้า จะยามใดน้อจะได้สุก
พี่น้อง
ตากแดดจักหน่อยก็สุกดูเนาะ
<laughs> นั่นดีอุ้ยงามหลายพี่น้อง งาม
ขอบคุณหลายๆจ้ะ
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้
พี่น้อง จ้า
เดี๋ยวมือผมมาให้อาเตโทรหาเพิ่นอีกครับอามอน
เออ
โอ้ของ แต่อาเตไทยเบิ่ง
เออ ต้องล้างไหมบ่เนี่ย
ล้างครับหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่ต้องล้างใหม่
ขนาดหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่แล้วเด้นะพี่น้อง
เอาออกมาล้างข้างนอกก็ได้ครับ
แม่นบ่
แม่นครับ ถอดหม้อน้ำออกมาล้าง
ออกหม้อน้ำออกมาล้างโอ้ยไม่หลายอย่างอยู่ตัวน่ะเนาะ
ใกล้ที่เบิดแล้ว ใกล้ที่ครบทุกอย่างแล้ว
<laughs> ใกล้สิ
ไม่เบิดทุกอย่างแล้ว
ใกล้สิไหม้เบิดทุกอย่างแล้วว่าสั่นสร้างนนว่าพี่น้อง หม้อน้ำกับไม้เด้ออันนี้ก็เอิ้นอีหยังเนี่ย
หม้อลมเบรกครับ
หม้อลมเบรกกับไม้แม่นบ่เนี่ย
ปั๊มเบรกแม่น
เอ อ
ยางไม่เบิด
ยางกับไม้พี่น้อง ไม้คือยาง
ผมไปเบิกอะไรก่อนนะครับอันนี้
ไปซื้ออะไรติบัดเนี่ย
แมน
ไปซื้ออะไรใส่ลูก
ผมเอาอะไรมดมอไซค์เพชรไว้ร้านหนึ่งเลี้ยงครับ
โอ้
เดี๋ยวแล้วจะเศร้าแล้วผมไปที่ภูมิจะมา
เออ ไปส่งการ์ตูนติ
พาตุนเพชรเขียว
โอ้